ณตอนนี้เนี่ย เรื่องของความ พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเตียงมีตัวเลขออกมา รวมแล้วเนี่ยเป็นหมื่นฮะยังเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เตรียมกันไว้ ตลอด ห้าหก เดือนที่ผ่านมานี้ ก็ยังมีการเตรียมความพร้อมอย่างนั้นไปตลอดนะครับถ้าพูดถึงสุขภาพร่างกายของทางด้านบุคลากรทางด้านสุขภาพทั้งหลายเนี่ยก็พร้อมทั้งหมดแล้วเครื่องไม้เครื่องมือก็พร้อมด้วย เช่นเดียวกันกับเรื่องของความพร้อมด้านเวชภัณฑ์นะครับ เอ็น เก้าสิบห้า ก็มีอยู่ประมาณล้านกว่า พี พี อี อีก ห้าแสนกว่าชุดแล้วก็เครื่องช่วยหายใจที่ว่างอยู่นะครับอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบหก เครื่องนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นทรัพยากรทั้งหมดที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของทางแพทย์พยาบาล ยาก็ ยังใช้ได้นะครับโดยเฉพาะยาหลักก็คือ ฟาวิพิลาเวียที่เราบอกว่าเป็นยาที่เอาไว้ลดอาการทั้งหลายเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นยารักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างน้อยใช้แล้วบรรเทาอาการลงมาก็เกือบเกือบสี่แสนเม็ดนะครับประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น กว่าใช้ได้ประมาณ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนอันนี้ก็คำนวณเป็นคนมาเลยครับส่วนยาประกอบมีส่วนช่วยทั้งหลายก็ จัดเตรียมไว้พอสมควรครับนี่คือสิ่งที่เตรียมไว้แล้วครับ